สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ UpPoomพักนะครับผม
ครับผม
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ
อะไรนะ
Special Gift ให้กับทุกคนที่ไม่ใช่ให้คนให้กับผู้โชคดีนะครับที่ซื้อ
Special Gift
photobook ของเราสองคนนะครับ
อ่า
BESIDE นะครับผมเป็นสปอยเลอร์แล้วกันว่าความจริงเมื่อเช้าเราไปถ่ายคอนเทนต์กันมานะครับเราไปฟิตเนสกันนะครับซึ่งสามารถไปดูได้ในเทปหน้านะครับผม ก็
คือซึ่งซึ่งเราฟิตเนสกันแบบหนักหน่วง
โอ้หนักหน่วงหนักหน่วงเลยหนักหน่วงเลยนี่ปวดไปหมดเลยล้าวเลยอะ
แบบ สับยากว่ะ โอเค
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ
จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่พี่อัพมาเยือนเครื่องเดินทางของ
รถรถชายอ้อย
รถใช้อ้อยใช่
รถชายอ้อยใกล้ถึงละเดี๋ยวไปดูกันว่า Special Gift จะเป็นอะไรนะครับผม
ใช่เลยฮะ
ถึงแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนปะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราแวะกินไอติมเจลาโต้กับมิลเชคก่อน
อ่าเริ่มอีกรอบหนึ่งนะของหวานเขาปิด แต่เขาเขียน open นะอันนี้เป็นเลขาของกูเองนะครับคุณแบบที่
นี่นะครับ
ใช่ครับ
ยืนรอแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับเรามาไม่ตรงเวลาแล้วครับ
เริ่มเริ่ม เริ่มเกินเวลาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบ้านะมีกล้องแอบถ่ายอะแก
บ้าน่ะ บ้านะ บ้านะ
ครับผมและที่ที่เรามานะครับคือ เขาไม่ได้สปอนอะไรเราใช่ไหม
ไม่รู้ไม่น่า
คือครับผมเราจะมาทำเซรามิกให้กับทุกคนนะครับผม
อารมณ์ดี
สิบใบเท่านั้นเดี๋ยวจะเขียนเลขไปด้วยว่าหนึ่งทับสิบ สองทับสิบเป็นแบบ
ถูกต้อง
art toy
ใช่ มันเป็นอย่างเงี้ย
เจ็บ
เออ
มันต้องสวม
ผมนี่เหรอ
ใช่
อืมคุณแม่
โอ้ย
ยังไงวะ
เอาหัวเข้ามา ยิ่งเลอะยิ่งมากประสบการณ์พี่เขาถามว่าพวกมึงจะเอาเนี่ย
ก็สวัสดีนะคะครูชื่อครูลูกน้ำนะคะ
สวัสดีครับ
จะเป็นคนสอนตั้งแต่เริ่มจนจบเลยวันนี้ วันนี้ครูจะบอกก่อนว่าจะมีให้ปั้นสองแบบคือปั้นมือเป็น hand building กับใช้เครื่องแป้นหมุนนะคะสามารถเลือกปั้นได้เลย
อ่า
สัมผัสดินดูก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
รู้สึกถึงพลัง เฮ้ยอันนี้นะ
โอเคค่ะ ดินที่จะใช้วันนี้ชื่อ portland ธรรมชาติของดิน
มันมียี่ห้อไม่ไม่ใช่ยี่ห้อคุณผิดมันมีแบบชนิดของดิน
เป็นชื่อเป็นชนิดของดินใช่ค่ะ ดินที่ใช้ทำวันนี้หลังเผาออกมาถ้าไม่ได้ลงสีเลยเนี่ยเขาจะเป็นสีแบบนี้เผา
อ๋อ
มันจะไม่ขาวใช่ค่ะง่ายๆ
อ๋อเป็นสีนี้เหรอครับอ๋อ
คือถ้ามองไม่ออกคือตัวนี้เลย
อ่าเฮ้ย
สีขาวแบบนี้
อ๋อ
ใช่ แต่คลาสวันนี้เราจะได้ระบายสีด้วย เพราะฉะนั้นสีที่จะระบายเนี่ยจะมีครบทุกสีตามในชาร์ตเลย
เฮ้ยน่ารัก
เวลาเผาออกมา
สีแพนโทนสุด
ก็จะเป็นสีแบบนี้เลย แต่สีจะเนียนหรือไม่เนียนอยู่ที่เราระบายด้วยนะ
ๆอุ้ย
หมายถึงว่าเราระบายเสร็จแล้วเราค่อยเผาเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเราเคลือบอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือวันนี้ปั้นแล้วก็ paint เลย จะเรียกว่าเทคนิคว่า
โอเค
engobe
เป็นภาษาญี่ปุ่นเหรอครับ
มาเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
อ่ะสีมันจะประมาณนี้ ให้ดูสีก่อน
โอ้นี่สีเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ชื่อสีจะอยู่ด้านหน้า เพราะฉะนั้นเวลาเผาเนี่ย
Sunflower Blossom แต่สี
เพราะฉะนั้น
อ๋
นี่มัน
เวลา paint เนี่ยอาจจะต้องจำนิดนึงว่า
อ
เราจิ้มมันไหนอยู่
เป็นสีอะไรมาใช่
อ่าพร้อมครับ
ค่ะ ประมาณนี้พร้อมแล้วเนาะ
ครับผม
มีแบบอยากปั้นอะไรเป็นพิเศษไหมคะวันนี้
จริงๆอะพวกมันเลงกันนี้ไว้แต่ถ้าเอาแบบว่าเป็นเป็นแบบมือก็คือจะได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเอาแบบนี้สักอันหนึ่งดีกว่า
แบบนี้เอาไซส์ไหนดีกว่าครูจะบอกก่อนว่าเวลาทำเนี่ยอาจจะต้องเผื่อเผื่อใหญ่นิดนึง
ครับ
เพราะเวลาเผาเนี่ยเซรามิกเขาจะหดลง
อ๋อทำใหญ่กว่าเดิมนิดนึง
ใช่
ว่าจะปั้นจานนี้จานเท่านี้
ถ้าเกิดเราปั้นไซส์เนี้ยคือมันหดประมาณนี้ได้เลยไหมครับ
อดเยอะไปค่ะ ชิ้นแรกเป็นอะไรดีคะ
ชิ้นแรกของผมเอาเป็นประมาณนี้
อ่ะไปด้วยกันแล้วกัน
เอาได้ได้พี่
อันนี้มันต้องไปใช้เครื่องปะ
ลองแบบใช้มือก็ได้นะคะ
นี่พี่ครับ
ลองดู
นี่
ได้ได้เออได้นะ เอาประมาณอย่างนี้ได้ไหมอะเรือนี้มันต้องใช้เครื่องมันต้องใหญ่ไปปะ
อืม ไม่เดี๋ยวเราก็ใช้เครื่องอันหนึ่งแล้วก็เป็นจอบของเราอันหนึ่งก็ได้
ได้อ่ะได้
ลองดูว่าอยากได้ไซส์ขนาดไหน ลองตัดดู
อืมประมาณมวลมันประมาณสามคูณ
กี่กรัม
นี่ประมาณนี้ก็ได้นะคะ
เอ่อสาม
เดี๋ยวครูเลือกให้แหละ
ได้ได้
<laughs>
จะได้ไม่ต้องคิดเยอะอ่ะแบบนี้เลยค่ะ
โอเคครับ
ประมาณนี้
นี่ได้ไหมครับดูว่า
อีกนิดนึงค่ะ
อีกนิดนึง
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้
นี่
เสร็จแล้วคลุมผ้าไว้เหมือนเดิม
อ่าโอ้ใช้เยอะเหมือนกันนะ
คุ้มค่า
มันคนละคนละคนละอันนี้คนละอันนี้ต้องทำให้กลมก่อนค่อยถูหรือว่าถูก่อนเลยก็ได้ครับ
อ๋อ
ถูเลยก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามันจะกลมเองเพราะเพราะว่าบางทีเนี่ยตรงไหนที่มันไม่กลมเนี่ยมือเรามันก็จะอาจจะนิ้วเราเนี่ยอาจจะทำให้กลมด้วย
อ๋อเลยก็ได้ อ๋อ
นิ้วโป้งจิ้มลงไป ประมาณให้พ้นเล็บขึ้นมานิดนึงแบบนี้โอเคมันจะได้แบบนี้
อู้
อืม
เสร็จแล้วเอานิ้วโป้งไว้ข้างในมือ
มันเริ่มแตกแล้วอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
จิ้มอย่างนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ จิ้มแบบนี้ จิ้มไว้เสร็จนิ้วโป้งอยู่ข้างใน สองนิ้วบีบแล้วหมุน มันจะเป็นถ้าหมุนครบรอบเนี่ยมันจะเป็นทรงนี้
อ๋อ
ต่อไปที่ก้นเนี่ย ตอนนี้เขายังหนาแล้วเขายังเล็กอยู่
อ่าฮะ
เราจะขยายก้นตามความกว้างที่เราต้องการ
คิดดี
คิดดีนะก้นภาชนะ
คิดดีไม่รอ
ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
เอาดินวางบนนี้ได้เลย ต่อไปนิ้วโป้ง เราจะใช้กดที่ก้น อยากได้ก้นแก้วเรากว้างแค่ไหน กดเท่านั้นเลยค่ะ พอกดไปเนี่ย มันจะกว้างขึ้น และมันจะบางลง
อืม
นี่มันจะเป็นแบบนี้
โอ้โหผมบางมาก
เติมน้ำหน่อย
เติมน้ำอยู่
ปากแห้งเหลือเกิน
ทีนี้เราได้ก้นแล้วเนาะเหลือความสูง
ครับ
ทีนี้ดินเขายังหนาอยู่ถ้าปล่อยให้ดินหนาแบบนี้อาจจะระเบิดได้ เราจะทำอย่างนี้นิ้วโป้งอยู่ด้านใน
นิ้วโป้งอยู่ด้านใน
ถ้าสองสองมือไม่ถนัดมือเดียวก็ได้ค่ะแล้วนิ้วชี้กับนิ้วกลางอยู่ตรงนี้เราจะเอียงเข้าหาตัวเองนิดนึงแล้วกดขึ้นอย่างนี้
อ่า ให้สูงขึ้น
ใช่ค่ะ
เผานานไหมครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จเพราะว่าเพราะว่าต้องโรยเกลือด้วย
อ่า
โรยเกลือ
จะให้อร่อยอร่อย
ครับโทษทีครับกี่กี่นาทีนะครับ
โทษทีครับต่อไปนะ
ก็ถ้าปั้นวันนี้เสร็จเนี่ยจะใช้เวลารอผลงานเนี่ยประมาณสี่อาทิตย์
เอาหลายรอบ
เผาหลายรอบเผาอีกสองรอบค่ะคือปั้นวันนี้เสร็จแล้วเนี่ยจะต้องรองานแห้งจนเปลี่ยนสีเป็นสีเหมือนสีเทาเห็น portrait ผู้หญิงนะคะ
อ๋อครับ
จะต้องให้เปลี่ยนเป็นสีนั้นก่อนถึงจะเข้าเตาได้
เราค่อยกลับมาลงสีอีกรอบ
อ่าถ้าเป็นคลาสวันนี้จะลงสีตั้งแต่ครั้งนี้เลย
อ๋อโอเค
อ๋อก็คือเหลือเผาอย่างเดียว
อ่า ใช
ก็คือเราจะไม่ได้เห็น
่
final ของ final ผลงานของเรา
ใช่ เราจะได้เห็นคือ
จนกว่าจะสี่อาทิตย์
แต่ถ้ามันสวยกว่าครูก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
เก็บไว้นะ ไอ้แบงค์อย่าลงนะ
ต่อไป
แต่มันแตกๆอย่างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เราจะเก็บให้มันเรียบโดยใช้อันนี้วิธีการใช้เราจะจุ่มน้ำแบบนี้ค่ะ นิ้วชี้สามนิ้วจะอยู่ด้านใน ด้านขวาเนี่ยจะอยู่ด้านนอกเราปัดขึ้นอย่างนี้
เราจุ่มน้ำเยอะปะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาผักกับไอ้นี่มาจะได้เป็นแหนมเนือง
โอเคได้
บ้านะ เฮ้ สวยเกินว่ะ
แล้วตอนพี่เขาเอาออกไปนะมันจะรู้สึกเหมือนแบบว่ามันผูกพันอะมันมัน
มันคือของเรา
มันโดนตัดพรากลูกอะ
งั้นไม่ให้ละ
เดี๋ยวดูตอนเขาตัดนะเดี๋ยวดูตอนพี่เขาตัดนะ
ระวังหน่อยได้ไหมครับ
โอเค ต่อไปชิ้นที่สองค่ะ
มีถ้วยแล้ว
ชิ้นที่สอง
จานนะ
จานได้
จาน
เราทำช้อนส้อมได้ปะ
ได้สิ
แหน่ตะกี้จะให้ทำดอกซากุระ
นี่พูดจริงๆที่ผมกะว่าจะผมกะว่าจะทำลายดอกซากุระจริงๆนะเนี่ย
ดอกไม้เหรอ
จานนะจาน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 
จานก่อนก็ได้
จาน
ใช้เท่านี้เลยไหมครับ
อ่าเอาเป็นไซส์ไหนดีวะประมาณนี้
ประมาณนี้ไหมประมาณนี้ไหม
เท่านี้
โอเค
เราใช้ดินเยอะเหมือนกันเนาะ
เสร็จแล้วเราจะกดดินลงไปให้แบน
กดดินลงไปให้มัน มันต้องลุกแหละ
ทรงไหนก็ได้ป่ะครับไม่เป็นไร
อุ้ยแต่มันเมื่อมัน
กดกดลงไปก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะใช้
มัน สบายมือว่ะพี่
ที่กี้
เออโคตรฟินเลยอะ
ให้มันโดนตรงเนี้ย
เวลารีดเราจะรีดไปทุกด้านแบบนี้
อุ้ย
แล้วพลิกด้าน
คุยฟินมากเลย
การพลิกด้านเนี่ยคือหนึ่งดินเขาจะไม่ติดกับตัวไม้สองดินเขาจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น และเราจะไม่เหนื่อยกับการรีดดินแค่ด้านเดียว
โอเค
กรีดด้านข้างดูแบบนี้
อืม
อันนี้คือหนาอยู่ ถ้าความบางที่ดีของจานเนี่ยควรประมาณนี้
เราต้องใช้น้ำด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องใช้น้ำ
Oh shit
ห้ามใช้น้ำเด็ดขาด
Oh shit
โอ้ double ความ
อันนี้เราไม่ได้ทำทำเบเกอรี่นะ
double double การยืนยัน
เอาชินมืออะเมื่อกี้
ทีนี้อยากได้จานเป็นรูปทรงอะไร เดี๋ยวเราจะให้ลองร่างก่อน วิธีการร่างเราจะไม่กดลงไปแบบนี้ เพราะถ้าอันนี้เราไม่เอาเนี่ย ถ้าเราใช้นะคะ
ครับ
ถ้าเราใช้ฟองน้ำเช็ดมันจะยังเป็นรอย
อืม
แต่ถ้าเราร่างเบาๆแบบนี้ ถ้าอันนี้เราไม่เอาเราฟองน้ำลูบสองสามทีก็
ก็ออก
อ่า
เราก็เปลี่ยนใหม่ได้ ทีนี้เวลาร่างเนี่ย เส้นเนี้ยจะเป็นเส้นที่ขอบจานด้านใน ก็คือเส้นนี้
อ๋อไม่รวมไม่รวมข้างๆที่ขึ้นมา
ไม่รวมไม่รวมขอบด้านบน
อืม
เราจะต้องวาดสองเส้น เส้นนอกกับเส้นในเอ่อถ้าเป็นวงกลมก็คือ วงเล็กอยู่ข้างใน วงใหญ่อยู่ด้านนอก แล้วเวลาพับขึ้นมาเนี่ย เราจะพับสุดที่ขอบเส้นใน
อ๋
มันก็จะขึ้นมาแค่นี้
อ๋อ
อ
อ่า มันแล้วแต่เราเลย
ไม่ต้องเป็นวงกลมก็ได้อะ
ใช่ค่ะ เป็นรูปทรงอะไรก็ได้ ถ้าเราอยากวาดทรงไหนก็คือได้หมดเลย
ไม่มีความตรงเลยอ่ะ
ฟินว่ะผม
ต่อไปเส้นนอกค่ะ
เออเส้นนอก
น้องๆเย้ พี่จำที่เราไปกินพวก
อุ้ยน่ารักอะชอบ I love
พวกไอ้นี้ได้ปะที่มันเป็นแบบไอ้ไก่อะไรพวกเนี้ยที่มันวางในจานอะเฮ้ยแต่ถ้าอย่างนี้มันจะวางไงวะ ทำรูไว้สำหรับไว้สำหรับเอาไม้
เขาอาจจะไปวางอย่างอื่นก็ได้
เอาไว้ คิดคิดเผื่อนะ
คิดเผื่อคิดเผื่อ
คิดเผื่อ
เนี่ยค่ะ ต่อไปเราจะทำให้มันเรียบมากขึ้น
ครับ
ฟองน้ำจุ่มน้ำ
ผมอยากให้มันยับยับอย่างนี้ได้ปะ
ได้
มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยปะโอ
ใช่
มันก็จะเก๋ๆนะฮะ
เค
แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องลบคมมันนิดนึง เพราะว่าถ้าไหนที่ตัดแล้วมันดูเป็นเหลี่ยมเยอะเกินไปเนี่ย
อ๋อ
เวลาเผาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีความคมบาดมือเราได้
ไม่ยอมให้ใครลบคมเราง่ายๆนะพี่ อ๋อเช็คข้างใน เช็คข้างนอกสุดเลย
ตรงเนี้ยค่ะ ตรงนั้นแล้วค่อยๆลูบนิดนึงให้มันมนๆใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ผมก็ต้องลบทั้งข้างในข้างนอกเลยดิ โอเค
Yeah
นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้อะไร อะไรวะ ไอติมเหรอ
อ่า
<laughs>
หรือเซ็นไว้ไหมเซ็นไว้ดีกว่า
อะไรเซ็นเราเหรอได้
เออ
เราใช้ด้านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะด้านหัวเล็กก็ได้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กูเซ็นชื่อกูแล้วมึงก็ค่อยมาเซ็นชื่อมึงมึงก็เซ็นชื่อมึงแล้ว
ได้ แล้วผมเซ็นเราเซ็นคนละ
แต่อย่าลึกมากใช่ไหมครับไม่ลึกมากเนาะ
อ่าไม่ลึกมากให้แบบพอดีพอดีอะค่ะอาจจะลึกกว่าตอนที่เราใช้ร่างรูปอะค่ะ
นิ้วแม่งไม่มีความสมดุลเลยว่ะพี่ดูดิ แล้วเราต้องทำการเชื่อมนิ้วก่อน
นี่คือปั้นอะไรเนี่ย
มือ
ภูมิปั้นมือถือแครอท
มือ ผมเปลี่ยนละ ผมเป็นชูสองนิ้วจบ
ไม่เราก็ต้องทำเราก็ต้องทำให้ครบห้านิ้วเลยเพื่อที่ว่า
เอา เริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นใช่ไหมครับ เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นแครอทอีกแค่แค่อันก็ไม่เยอะมากใช่ไหมครับเอางั้นเป็นแครอทก็ได้ครับ
ใช่
ขอ inspiration หน่อยได้ไหมครับทำไมถึงปั้นสิ่งนี้
ใครพูดเหรอ
ใช่
รู้สึกว่าอยากได้อะไรที่มันแบบดูแบบเราพยายามสร้างอ่ะ
ก็เลยเป็น
เป็นมือถือแครอทแค่นั้นเลย มา
มันคงเป็นความรักเกินแล้วป่าวะมันคงเป็นความรักที่ทำ
ต้องเกินด้วยเหรอ
ห้ามเกินเจ็ดคำไงตอนแรกก็ว่าจะทำแต่หน้าเหมือนกันแต่ครูเขาบอกว่าให้ปั้นตัว
เปลี่ยนทันนะเปลี่ยนทัน
ผมต้องทำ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 ลายใช่ไหมครับ
ไม่ทันแล้วไม่เปลี่ยนแล้วครับ และนี่นะครับงานชีพแดงนะครับ
ชิ้นโบแดงที่สุดของพวกเรา ใช้เวลาทำอยู่ประมาณ
สามชั่วโมง
ห้าชั่วโมงครับ
ไม่ใช้เวลาทำอยู่ห้านาทีนะ
ห้านาทีแต่
เพราะว่าอีกสามชั่วโมงครู
ไม่ได้สิเราทำเราทำเราทำ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น เราเล่น ทำไมถึงต้องเป็นแครอทมีมีเหตุผลว่าทำไมไม่แอปเปิลไม่แบบอะไรอย่างเงี้ยถือแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย
ยากไปหน่อย
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แครอทมันสวยไงมันมันแบบมันชัดเจนอ่ะ
อ่ามันมี texture เอารู้ว่านี่คือแครอท
มันมี texture ใช่ ใช่
ผมทำเป็นรูปหมา
ทำไมถึงต้องเป็นรูปหมาครับ
อยากทำ
<laughs> อันนี้ก็ง่ายเลยครับ
แค่อยากทำ
แค่อยากทำ
แค่อยากทำเป็นหมาหางเป็นพุ่มๆแล้วก็อ้วนๆหน่อยแล้วก็แล้วก็หน้าเอียงๆเพราะมันเหมือนจะงงอยู่แต่มันดูขี้เกียจมากๆเลยชอบน่ารัก
คือมันมันมีความแบบนี้นะแบบว่าไม่มีหน้าชอบอ่ะเพราะว่าถ้ามีหน้ามันก็จะแบบมันธรรมดาไปอะใช่ไหมล่ะแต่จริงๆแล้วคือ
เออ น่ารักดีครับป่ะเราไปชิ้นต่อไปกันดีกว่า
นี่ความเร็วสูง
ไฟแดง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 อ่า
ความเร็วสูงสุดของเขาคือประมาณนี้ ความเร็วความช้าเนี่ยมันจะมีผล ใช่ไหมแต่ถ้าช้าเนี่ยเราจะมีความเกร็งเยอะใช่ไหมอ่า
อ่า
ก็ทำเผื่อเสียเวลา
พี่แจ๊คก็รู้
เราจะวางดินลงไปตรงเซนเตอร์ตรงกลาง ลูบที่ดินนิดนึง ค่อยๆเราจะทำความรู้จักกับเครื่อง ปาลงไปแรงๆ
มันต้องวางแรงแค่ไหนครับ
ปาลงอ่ะ
แรงๆแบบใส่อารมณ์นะครับ
อ่ะ มือซ้ายโอบ
โอบ
ข้อศอกวางบนนี้
คนละโอบ
ระวังร่วงนะคะ
ได้ไหมฮะ
แล้วก็ได้ได้ได้เลยใช่ไหมฮะ
อ่ะมือซ้ายมือมือรองข้างล่างอย่างนี้ อ่ะแล้วก็ยกขึ้น
มันเจ็บหรอ
ทำไงต่อครับ
เกือบไม่รอดเปล่า
มันกลัว
กลัวมันบึ๊บออกมา
เนี่ย คือสีมันผสมกันไม่เป็นไรนะครับมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเนี่ยเริ่มกลัวแล้วนะไม่เป็นไรคือ ไม่เป็นไรแล้ว ถ้าเกิดว่ารอบสองอ่ะถ้าเกิดรอบสองอ่ะระบายสีไม่ซ้ำกันเป็นไรป่ะครับ
วางด้านล่างเลยแหละ เราก็ต้องดูว่าสีแรกกับสีสองสีไหนเข้ม ถ้าสีที่สองเข้มก็จะเห็นเป็นสีที่สอง แต่ถ้าสีแรกเข้มกว่าสีที่สองมันจะผสมกัน
ทำไมสีมันดูอ่อนๆแต่ว่าตอนเป็นดินแล้วมันดูเข้มจัง
ความร้อนเนี่ยมันจะทำให้สีเข้มขึ้น
ดีแล้วครับมันเท่ดี
เดินแข็งแรงใช่ไหม
อืม
มันแข็งแรง
โอเค
อ๋อเลนส์หาย
เผาออกมาก็จะเป็นสีนี้ แล้วก็มีจมูกดำๆหนึ่งอัน โอเคพอเลย แล้วผมเสร็จแล้
เออ
ว ก่อนอื่นเลย
ครับผม
ขอขอขอบคุณคุณครูก่อน
แล้วขอบคุณครูครับ
คุณครูครับขอบคุณนะครับครับ ก็ถ้าใครสนใจก็
สามารถ
แวะมาได้อารมณ์ดี
Art Studio
Art Studio ครับผมทำแล้วอารมณ์ดีไหม
อารมณ์ดีดิ
เย้ ตอนแรกก่อนเข้ามาหน้าเป็นยังไง ตอนแรกก่อนเข้ามา พอเข้ามาทำปุ๊บเออครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากช่วยเยอะมากด้วยจริงๆขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้เราทำ Special Gift นะครับให้กับคนที่ผู้โชคดีที่จะได้รับไปนะครับผม
ใช่ครับผม
ใน photobook ของพวกเรานะครับผมก็ยังไงก็ขอให้คุณเป็นผู้โชคดีนะครับ
นี่ครับอยากจะ
แต่ว่า random นะ
present ผลงานมากใช่
แต่ว่า random นะไม่รู้ว่าใครได้ไหนไปนะแล้วแต่เลยนะ
ใช่ครับ ครับผมฝากของ handmade ของพวกเราด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าเต็มที่กันมากๆ
ครับผม พวกเรา
พวกเรา
ครู โอเคครับประมาณนี้ครับผม
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
เจอกันใหม่เทปหน้าครับ
บอกแล้วว่าตะเกียบมันไม่ง่ายมันไม่ยากไอ้ยมันไม่ง่าย
ไม่ใช่
เป็นตะเกียบสี่เหลี่ยมแล้วกัน
ตะเกียบสี่เหลี่ยม
ก็มีนะ
ไม่ผมคิดว่าเป็นตะเกียบสี่เหลี่ยมมาตั้งแต่แรกแล้วนะในหัวผมอะ
เป็นตะเกียบไม้
ไอ้ที่พูดจริงๆเออไม่เป็นตะเกียบสี่เหลี่ยมบ้านผมก็เป็นตะเกียบสี่เหลี่ยมนะตะเกียบผมเป็นเหลี่ยมๆอะเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
มันใช้ง่ายกว่ากลมเหรอ
ไม่รู้อะ
มันบาดปากเปล่าตะเกียบเนี่ย
ไม่บาดมันเป็นพลาสติก
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันได้
ให้ตาย
<laughs> ให้มันใช้ได้อะ
อ๋อมันเป็นสี่เหลี่ยมตรงที่จับแล้วก็ค่อยๆกลายเป็น
แล้วตรงปลายไปปลายมันจะกลมอ่า
กลมเออเป็นไปได้เอ้ยแต่มันมีอันที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเลยทั้งอันก็มี
โอเค แล้วก็
ถ้าเราตีอย่างนี้ได้ไหมครับ
อ่ะลอง
ดาคูจะอยู่ริมขวาสุด ซึ่งจะตรงข้ามกับหูฉลาม <laughs> รอบออกมาตลอด
นี่ใช่ไหม
ไม่ให้โอกาสคุณทาต่อแล้วครับ
ดูว่าเสร็จแล้ว
ครูไม่ให้โอกาสแล้วเหรอ
โอเค อันนี้สีอะไรนะ
โอเคครับแค่นี้แหละครับมันเป็นขาวฟ้าน้ำเงินโอเค
ต่อไปชิ้นแรก
เอาจริงนะครับ
ลืม
ลืมทุกอย่างเลย